เราทำนี่นะเพื่อสั่งสมบุญบารมี บุญคืออะไร บุญคือ บ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิต นี่แหละจ้ะ คือสิ่งที่เราทำความดีและเกิดเป็นดวงบุญใสๆซึ่งจะเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จ ของเราในชีวิต ทั้งในปัจจุบันและก็ในอนาคต ที่จะทำให้เราได้มนุษย์สมบัติ ทิพยสมบัติและก็นิพพานสมบัติ ปฏิเสธบุญก็คือปฏิเสธมนุษย์สมบัติทิพยสมบัติและก็นิพพานสมบัติ แล้วปฏิเสธบุญก็ปฏิเสธอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นใครปฏิเสธก็ช่างเถอะ แต่เราอย่าปฏิเสธ บางคนนี่นะ เขาบอกว่า ครูไม่ใหญ่เนี่ย เอา สวรรค์มาล่อเอานรกมาขู่ เพื่อไม่ให้คนทำบาปให้ทำแต่บุญอะไรอย่างนี้นะ ไม่ได้ขู่จ้ะ แต่เอามาบอก เออ เอาจากที่ไหนมาบอก ก็เอาจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอก อืม บอกไว้ที่ไหนในพระไตรปิฎกไปอ่านดู มีนะ บอกทำไมก็บอกเพื่อให้รู้ไง รู้แล้วครูผู้ใหญ่จะได้อะไรได้บุญ นี่ไง ก็มันก็ตื้นๆนะได้บุญนะ ก็แค่นี้เพราะบุญเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของครูผู้ใหญ่ เออ เพราะฉะนั้นครูผู้ใหญ่จะไม่ปฏิเสธก็เท่ากับปฏิเสธสมบัติมนุษย์สมบัติทิพยสมบัติและก็นิพพานสมบัติ ไม่เอาใครปฏิเสธก็ช่างเถิด ไม่ได้มาเอามาล่อแล้วก็ไม่ได้เอามาขู่นะจ๊ะ ไม่ได้เอาสวรรค์มาล่อแล้วก็ไม่ได้เอานรกมาขู่ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามีจริงอ่า มันขึ้นอยู่กับ คนดีจริง นี่นะ ทำจริงเออแล้วก็จะเจอของจริง เพราะของจริงนั้นมีอยู่จริง ทั้งๆที่มันไม่น่าจะมีอยู่จริง แต่มันก็มีอยู่จริง ขอให้คนจริงๆเนี่ยทำให้ถูกหลักวิชาจริงๆก็จะเห็นแจ้งจริงรู้แจ้งจริงพิสูจน์ได้จริง ขึ้นอยู่กับเราจริงๆไหมเออนี่นี่เห็นไหมจ๊ะ จะจริงเดียวหรือสองจริงหรือแสนจริง เออ จริงแสนจริง แปลว่าแสนกันหนึ่งจริง จริงแรกบวกอีกไอ้แสนจริง เออ นี่นะ <laughs> หนึ่งแสนหนึ่งจริง เอออย่างนี้ถ้าคนดีจริง คนทำจริง ตัวจริงทำจริงดีจริงเจอของจริงเออ ทีนี้ มันก็จะมีวิธีที่เราจะพิสูจน์ได้สองวิธีนะ หนึ่งพิสูจน์ตอนตาย ตายไปแล้วเนี่ย คือเราไม่ต้องไปทำบุญหรอกทำแต่บาปอย่างเดียวไปเถอะหรือทำแต่บุญอย่างเดียวบาปไม่ทำ อ่า ตอนตายหรือจะพิสูจน์ตอนเป็น แล้วตอนเป็นจะทำก็ทำตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไง เออ พระพุทธเจ้าท่านสอนพระโมคคัลลาท่านก็ไปมาซะ พระอรหันต์ก็ไปมาเป็นปกติ ฤาษีจะไปพักผ่อน เวลากลางวันที่ดาวดึงส์ มีจริงไหมล่ะ ทีนี้ไอ้คนที่พูดนี่นะ เขาพูดกันไปพูดกันมานะ วันนี้เขาเอาให้เขามาเล่าให้ครูไม่ใหญ่ฟังก็พูดกันในเว็บเนี่ยก็ไม่ทราบเขาพูดกันยังไงเนี่ย มันเคยพูด มันมีหลักคือ ถ้าจะเอาให้คนสับสนนี่นะ ต้องเอาคนสับสนมาพูดด้วยกัน คนสับสนกับคนสับสนเนี่ยพูดกัน แล้วมันจะทำให้เกิดความสับสนเออนี่นะ คนไม่รู้แต่คนไม่รู้มาพูดกันความไม่รู้มันก็จะขยายไปเรื่อยๆเออ <laughs> เออนี่นะ เราเอาคนไม่รู้มาคุยกันสิ สบายเลยเอาคนไม่รู้แต่คนไม่รู้มาวิพากษ์วิจารณ์กัน และคนไม่รู้ฟังนะเอา เอามามันจะไปกันใหญ่เออเอออย่างนี้นะเอาพวกประเภทพันพันสับสนนี่นะ เอามาคุยกับพวกที่สับสนและความสับสนจะเกิดขึ้นเลย สมความปรารถนาเออที่จะทำให้เกิดความสับสน นี่นะ นี่มันเป็นอย่างนี้นะ เพราะถ้านรกสวรรค์ไม่มีจริงก็เจ้ากันไปขอให้ทำความดีไว้ อย่าทำความชั่ว แต่ถ้ามีจริงเจ๊ง อ่านี่นะเพราะฉะนั้นทำเถิดประเสริฐนัก นี่จ้ะ คือเขา เล่าให้ฟัง วันนี้นะ ว่า มันมีภาพทิพยสมบัติ อ่า ส้มตำปูอะไรก็ไม่ทราบนะอ่า ว่าเออเออทำไมมีสร้อยสร้อยเป็นเป็นรูปอะไรงั้นนะ ก็ อ่าคืองี้นะจ๊ะ เวลาเราทำบุญไปแล้วเนี่ย บุญมันเกิดขึ้น บุญนี่มันจะแปลไปนี่ไม่ได้พูดเองนะพระพุทธเจ้าท่านว่านะจำท่านมา จะเกิดมนุษย์สมบัติ ทิพยสมบัติและการนิพพานสมบัติ มนุษย์สมบัติเกิดยังไงคือเวลาเรามาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่บุญในตัวมนุษย์ จะทำให้เรามีมนุษย์สมบัติ เราก็ดูสิ มีต่างหูอ่ากันนี่กับมนุษย์สมบัตินะ มี ตรงนี้เขาเรียกเลย ต่างจมูก เออก็มีนะ เออเดี๋ยวนี้ต่างฟันก็มี มันก็เอาเพชรไปติดที่ฟันนะ ที่คอที่นู่นที่นี่ ทรัพย์เกิดขึ้นเยอะแยะ ทีนี้ดูมนุษย์สมบัตินะจ๊ะ ที่คอสร้อยนี่นะ เขาเอารัตนชาติมาเอาทองมาเอาโลหะมีค่าเนี่ย ไปหล่อนี่นะรูปดอกไม้ก็มี รูปสัตว์ก็มีนะเออใครเคยเห็นบ้าง เออมันมีนะมีนะ เอารัตนชาติมาแกะนี่นะ เป็นดอกไม้ก็มีเป็นผลไม้ก็มีเป็นรูปสัตว์ต่างๆก็มี นี่นะก็มาทำเป็นสร้อยเคยเห็นไหม อย่างนี้เขาเรียกว่ามนุษย์สมบัติ เออ ทิพยสมบัติ มันก็คล้ายๆอย่างเงี้ยแต่มันเหมาะกับสังคมที่ตรงนู้นที่เขามีแสง มีรัศมีมีของสวยๆงามๆแต่ว่าก็คล้ายๆกับเมืองมนุษย์แต่ปราณีตกว่า เช่น สมมติในเมืองมนุษย์เนี่ยของมันไม่มีแสงไม่มีรัศมี ไม่มีกลิ่นหอม ไม่มีเสียงดนตรีเวลากระทบกันกุ้งกุ้งกิ้งกิ้ง แต่ถ้าเป็นทิพยสมบัติ มันจะมีแสงในตัว จะแก่เป็นสัตว์หรือเป็น พืชผักผลไม้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็จะมี ความใสความสวยมีรัศมีมีทุกอย่างและปราณีตมาก นี่นะจ๊ะเขามีอยู่ นี่ไงเขามีเขามีอยู่ ซึ่งเป็นผลแห่งบุญ มีแล้วเพื่อเอาไว้ทำไมล่ะ หนึ่งเกิดเฉพาะผลแห่งบุญสองทำให้ เทพบุตรและเทพธิดาบนสวรรค์นั้นระลึกนึกถึงบุญได้ ว่าเอ๊ะนี่เราได้แต่ใดมาอ๋อตอนเราอยู่ในมนุษย์โลกาเนี่ยเราทำบุญไว้เอองี้นะ เราทำบุญเอาไว้ แล้วก็พอนึกได้ก็ปลื้มความปลื้มก็จะทำให้วรรณะผ่องใสเครื่องประดับสว่าง แล้วก็ได้รับความชื่นชมจากบริวารหรือผู้ที่พบเห็นจะเป็นเทพบุตรเทพธิดาที่มีพิมานใกล้เคียงหรือเจอกันในเทวสมาคม นี่ไง โอ้ทำไมวันนี้สว่างบอกกำลังนึกถึงบุญ นี่โอ้อันนี้ท่านได้แต่ใดมาเขาได้ตอบได้ มันมีอยู่นะ ที่ได้จะรู้ได้มีไปพิสูจน์สิ นี่จ้ะ มนุษย์สมบัติอย่างทิพยสมบัติอย่างมัน มันจะปราณีอยู่กัน นี่นะจ๊ะเพราะนั้นไปศึกษาไปเรียนรู้ซะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะถ้าเราจะบอกว่าสิ่งนี้ผิด เราจะต้องรู้ว่าไอ้สิ่งที่ถูกคืออะไร เออ ก็ดีครูวิจัยก็เปิดโอกาสให้ใน ดี เอ็ม ซี เลยไปเอาสิ่งที่ถูกมา แล้วเดี๋ยวจะช่วยออกให้ ครูไม่ใหญ่ดีใจนะ ถ้าบอกว่าไอ้ที่ถูกมันต้องเป็นอย่างนี้ภาพอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะเอามาเลยจ้าเออนี่ถ้าไอ้ถูกเรายังไม่รู้แต่เราบอกว่าอันนี้ผิดเขาเรียกสับสนเออสับสนจ้า นี่นะจ๊ะ เขาไม่เรียกว่าสร้างสรรค์เขาเรียกว่าสร้างเสียเอออย่างนี้นะอย่างนี้จ้าเพราะฉะนั้นต้องศึกษาเรียนรู้ เนี่ยมันมีอยู่ และไอ้สิ่งนี้นะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันมีอยู่เยอะแยะเลย สิ่งที่เราสั่งสมบุญเอาไว้เนี่ยมันไปเป็นทิพยสมบัติที่ทำให้เราระลึกนึกถึงบุญได้ ทำให้เราทบทวนบุญเก่าได้ตอนอยู่ในเทวโลก เออนี่เราเคยทำบุญเอ๊ะนี่งี้เอ๊ะงี้งี้ งี้นะ มันจะมีมากมายทั้งใน วิมานรอบวิมาน ในสวนในสระ ตามกำแพงตามซุ้มประตูเป็นประติมากรรมอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ยแล้วแล้วจะรู้ได้อย่างนี้ไงว่ามีทำบุญไว้แล้วตายไป เออนั่นนะหรือทำตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือไม่ต้องทำอะไรเลย คือทำเฉยๆอันนิ่งๆนะอย่าไปพูดให้สับสนนะอ่านิ่งๆไว้ นี่ เออนี่นะ หลับตาเบาๆหลับหลอกๆแล้วก็ อืม ทำใช่เล็มฝีปากให้ให้พอดีพอดี นี่นะจ๊ะ อ่าอย่าเพิ่งพูดออกมาให้พูดในใจสัมมาอรหังหรืออะไรก็ได้ clear and bright เออ นี่นะเออ clear and bright โอ้ว้าวนี่ไง ทำอย่างนี้นี่นะ เออไปหยุดนิ่งให้ได้ซะก่อน อืมนี่นะ หยุดคิดหยุดพูด หยุดทำอะไรทั้งสิ้นนั่งเฉยๆแล้วไปทำตามที่พระเจ้าท่านสอนไปเถอะ นี่นะ จะบอกว่าอะไรผิดต้องบอกให้อีกสิ่งหนึ่งโดยถูกงี้ เพราะฉะนั้นที่บอกว่าเอา เอาสวรรค์มาล่อนรกมาขู่ขอปฏิเสธโดยสิ้นเชิง แค่มาบอกนะจ๊ะบอกกล่าวให้ทราบ เพื่ออะไร เออเพื่อให้รู้ รู้ครูใหญ่ได้อะไรได้บุญ ทำไมบุญคืออะไรคือบอกเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตของครูไม่ใหญ่เออแล้วครูไม่ใหญ่ให้ธรรมทานนี่ไง ใครบอกให้ทำให้ให้เป็นผู้ให้ธรรมทานพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอ่ะอย่างนี้เนี่ย แต่พุทธบุตรไม่ไม่พูดตามพุทธเจ้าจะบอกแล้วมันจะไปถูกหลักวิชาได้อย่างไรล่ะจ๊ะ ใช่ไหมจ๊ะ เราไปเยาวราชดีกว่าดิ
ปากเยาวราช